ถ้าไม่อยากเป็นโรคเบาหวานประเภทที่ 2 ควรทำดังนี้ 1. นะครับ ควรลดของหวาน ของมัน ของทอดและอาหารแปรรูปนะครับ พวกนี้เนี่ยจะทำให้ระดับอินซูลินเนี่ยมันสูงขึ้นได้ เมื่อสูงขึ้นได้เนี่ยระดับน้ำตาลก็ในเลือดเนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ คุณก็จะเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวาน ความดัน ไขมันนะครับ แล้วก็เป็นโรค NCD ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งนะครับ นิ่วในถุงน้ำดีนะครับ โรคเกาต์พวกนี้นะครับ แล้วก็จะตามมาอีกหลายๆโรคเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราไม่ควบคุมปริมาณในการกินนะครับ แล้วก็การที่เราเนี่ย กินตามใจปาก หรือว่ากินจุบจิบเกินไป กินอาหารที่แบบทำลายสุขภาพนะครับ ของหวาน ของมัน ของทอดอาหารแปรรูปพวกนี้นะครับ ก็พยายามลดพวกนี้ออกนะครับ เมื่อเราลดได้แล้วเนี่ยนะครับ ระดับอินซูลิน แล้วก็น้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยจะลดลงนะครับ การที่เราจะลดไขมันน่ะมันก็ ลดไขมันได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เอาไขมันเก่าเนี่ยเอาออกไปใช้ได้ดีมากขึ้น นะครับ จะไม่เป็นการแบบเอาไขมันใหม่เข้าสู่ร่างกาย ตอนนี้ผมเปิดคอร์สอยู่ เป็นคอร์สออนไลน์ที่สามารถเนี่ยให้คุณไปสู่เป้าหมายได้ก็คือลดไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ โดยที่ไม่โทรมไม่หิวไม่โหยนะครับ เนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ขอให้ทุกคนโชคดี นะครับ สุขภาพดีไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ